สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยาสรุปกิจกรรมเด่นประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดพะเยาดังนี้ สิบเก้า กรกฎาคม นายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจังหวัดพะเยาร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดจัดขึ้นที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและสักขีพยานร่วมในพิธี ทั้งนี้จังหวัดพะเยาได้ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาจำหน่ายสลากการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการหารายได้ในงานสาธารณกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัด ในการดำเนินภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส จำนวน สองพัน เล่ม รวมจำนวน สี่หมื่น ฉบับ มีของรางวัลจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด รางวัล ประกอบด้วยรางวัลที่หนึ่ง รถยนต์เก๋งจำนวนหนึ่งรางวัล รางวัลที่สอง รถจักรยานยนต์จำนวนสองรางวัล รางวัลที่สาม สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทจำนวนสองรางวัล และอีกหลายรางวัลรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด รางวัล สำหรับผลการประกาศการออกรางวัลสลากกาชาดจังหวัดพะเยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถตรวจผลการออกรางวัลได้ที่ที่ทำการปกครองจังหวัดพะเยา ศาลากลางจังหวัดพะเยา เหล่ากาชาดจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งสำหรับท่านที่ถูกรางวัล ให้นำสลากที่ถูกรางวัล พร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ติดต่อขอรับรางวัลได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา ในวันและเวลาราชการ ภายในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยี่สิบ กรกฎาคม นายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานแถลงข่าวการประมูลทะเบียนเลขรถสวยสำหรับรถยนต์นั่งไม่เกิน เจ็ด คน หมวดอักษรกทที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ โดยมีขนส่งจังหวัดพะเยาและประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยาร่วมในพิธีสำหรับการประมูลหมายเลขทะเบียนรถที่เป็นที่ต้องการหรือเป็นที่นิยมของประชาชนสำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด ที่นั่ง ได้แก่รถยนต์เก๋ง รถแวน และรถกระบะ สี่ ประตูในหมวดอักษรกท ก้าวหน้า ทวีทรัพย์ ทวีโชค มีจำนวน สามร้อยเอ็ด หมายเลข โดยเริ่มเปิดการประมูลเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมาและจะปิดการประมูลในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับผู้สนใจจะประมูลทะเบียนเลขรถสวย สามารถสมัครลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่ อาคาร หนึ่ง ชั้น หนึ่ง ฝ่ายทะเบียนรถ สำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยา สำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยา สาขาอำเภอภูซาง และสำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยา สาขาอำเภอปง ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ในวันและเวลาราชการ หรือลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม นายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดพะเยา ได้เป็นประธานในพิธีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทานช่วยเหลือครอบครัวนางสุภาพรมาบุตร ซึ่งเป็นภรรยาของนายฤทธิกรมาบุตร อายุ หกสิบ ปี ที่เสียชีวิตจากเหตุฟ้าผ่า ประกอบด้วยเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิตจำนวน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท เงินสงเคราะห์กรณีผู้ประสบภัยที่เสียชีวิต เป็นหัวหน้าครอบครัวหรือผู้หารายได้เลี้ยงครอบครัว จำนวน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลป่าแฝก อำเภอแม่ใจ โดยมีรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด พร้อมด้วยปลัดจังหวัด พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และข้าราชการร่วมในพิธีทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของญาติผู้ประสบภัย ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ได้ร่วมพิธีรับมอบตราสัญลักษณ์ พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนายกรัฐมนตรี ผ่านระบบออนไลน์ที่ห้องประชุมศูนย์บัญชาการชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดพะเยา ซึ่งพิธีดังกล่าวมีปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ปลัดกรุงเทพมหานคร ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สื่อมวลชน และผู้ว่าราชการทุกจังหวัดร่วมในพิธี
ความหมายของตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อักษรพระนามาภิไธยสก อยู่ภายในกรอบรูปหัวใจพื้นสีฟ้า อักษรสอเสือสีฟ้า เป็นสีประจำวันพระราชสมภพ อักษรกอไก่สีขาว เป็นสีเดชของวันพระราชสมภพ พื้นกรอบสีชมพูลายดอกมะลิ สีชมพูเป็นสีแห่งสีของวันพระราชสมภพ ดอกมะลิเป็นดอกไม้มงคล สัญลักษณ์วันแม่แห่งชาติ ด้านบนเป็นพระมหามงกุฎ ภายในประดิษฐานพระแสงจักรและพระแสงตรี สื่อถึงทรงอยู่ในพระบรมราชจักรีวงศ์ ขนาบซ้ายขวาพระมหามงกุฎ ด้วยพระสัปตปดลเศวตฉัตร ฉัตรขาวเจ็ดชั้น เป็นฉัตรประกอบพระราชอิสริยยศของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง การนำดอกมะลิมาร้อยเรียงเป็นมาลัยลายเกลียวรูปหัวใจ รอบอักษรพระนามาภิไธยสก สื่อถึงการร้อยเรียงดวงใจอย่างกลมเกลียวถวายพระองค์ ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมดวงใจชาวไทยทั้งชาติ และผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่งต่อลูก คือประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ให้พ้นจากความทุกข์ยากและมีอาชีพเลี้ยงตน รูปลายหงส์ประคองฉัตรซ้ายขวา หมายถึงพระสิริโฉมสง่างามสูงค่า ดังหงส์ลวดลายไทย หมายถึงพระปรีชาชาญยิ่งด้านศิลปวัฒนธรรม พระราชทานกำเนิดศิลปาชีพ และทรงส่งเสริมเอกลักษณ์ของชาติไทย ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ เลขไทย เก้าสิบ ภายใต้มาลัยหัวใจ หมายถึงเลขมงคล อันเป็นอภิลักขิตสมัยที่ทรงเจริญพระชนมพรรษาบรรจบครบ เก้าสิบ พรรษา ผ้าแพรแถบสีฟ้าอักษรบอกชื่องาน พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ต่อไปเป็นปฏิทินการจัดกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆในจังหวัดพะเยาในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามลำดับดังนี้ จังหวัดพะเยาขอเชิญชวนหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนผู้สนใจทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมดนตรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตั้งแต่ สิบหก นาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองริมกว้านพะเยา โดยกิจกรรมจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนการแสดงให้รับชมและรับฟังต่อเนื่องกันตลอด สอง วัน ดังนั้นจังหวัดพะเยาจึงขอเชิญชวนทุกท่านมาเพลิดเพลินไปกับเสียงดนตรีและการแสดงของเยาวชน นักเรียน นักศึกษา และพี่น้องชาวพะเยาตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าว วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดพะเยากำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณข่วงวัฒนธรรมริมกว้านพะเยา เวลา เจ็ด นาฬิกาจะเป็นพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินและเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีจะเป็นพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มและพิธีถวายพระพรชัยมงคลตามลำดับ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยากำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่บริเวณข่วงวัฒนธรรมริมกว้านพะเยา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยาเปิดรับการเสนอชื่อครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดพะเยา โดยกำหนดรับแบบเสนอชื่อระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์ประสานงานคัดเลือก สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยา ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ็ม ซี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือที่เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยา ในเดือนถัดไปหากหน่วยงานใดมีกิจกรรมโครงการสำคัญที่ต้องการให้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยาเผยแพร่ล่วงหน้า และนำบรรจุไว้เพื่อทราบในที่ประชุมแห่งนี้ สามารถส่งข้อมูลพร้อมภาพอินโฟกราฟิกของท่านได้ที่ไลน์กลุ่มข้อมูลเพื่อการประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยา